วันนี้อยู่กับแม่หมอนะ แม่หมอจะสอนวิชาดูหมอให้กับหนู หนูจะได้โตขึ้นเป็นแม่หมอที่เก่งกาจ เข้าใจไหมจ๊ะ
เนี่ยสงสัยผีจะเข้าแน่เลยแม่หมอช่วยลูกฉันด้วยสิ
ได้ เดี๋ยวข้าจะจัดน้ำมนต์ให้ โอม ยังไม่หายใช่ไหม ต้องเจออย่างนี้ ออกไปผีร้ายออกไป จะมาดูเรื่องทำมาหากินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะดูให้ ฉันจะนับตัสแบะดูว่าตัสแบะอยู่ที่ตรงไหน ก็จะถึงจะรู้ผลว่าอาชีพของเธอจะเป็นยังไงต่อไป
แล้วมาขายแล้วที่นี่หมู่บ้านนี้เป็นยังไงบ้างดีไหม
การค้าขายของเจ้าเป็นไปได้เรื่อยๆ แต่เจ้าต้องคอยระวังเรื่องตำรวจเพราะเจ้าเป็นคนมาจากต่างถิ่นใช่ไหม
ใช่ครับ เท่าไหร่ครับแม่หมอ
แล้วแต่เจ้าจะให้วางมาบนตัสแบะนี่เลย
แม่หมอรู้ได้ไงว่าเขาต้องหนีตำรวจ
ก็หนูลองฟังดูสิ เขาพูดไม่ชัด แล้วหน้าตาเขาก็เหมือนพม่ามาก เขาไม่หนีตำรวจเขาจะขายของได้ยังไง จำไว้นะ เราต้องดูบุคลิกคน ว่าเขาเป็นยังไง เราถึงจะได้เดาเขาถูก เข้าใจไหม
เฮ้ยได้ข่าวว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีหมอดีนี่หว่าเดี๋ยวต้องไปดูซะหน่อย
ว่าไงล่ะเอง
ได้ข่าวว่ามีของดีนี่
อยากได้อะไรมั่งล่ะ เอาแบบนะ
เอาแบบที่มันติดไวๆหน่อยอ่ะ
น้ำมันพายเอาไหม ดีดปุ๊บติดปั๊บ ดีดสาวคนไหนติดคนนั้น
แล้วจะให้มาเอาเมื่อไหร่ดีล่ะ
พรุ่งนี้เที่ยงมาเอาได้เลย คืนนี้ข้าจะได้ทำพิธี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงมาเอาแล้วกัน
ได้
แม่หมอแล้วแม่หมอจะเอาน้ำมันพรายมาจากไหนล่ะ
ไม่เห็นจะยาก ถ้าใครต้องการน้ำมันพาย เจ้าก็ไปหาน้ำมันพืช มาใส่ขวดสวยๆให้มัน แล้วโกหกไปว่าเป็นน้ำมันพาย เข้าใจไหม
เอออาจารย์ได้ข่าวว่าหมู่บ้านเนี่ย มีหมอดูด้วย มีนักแซฮดด้วยอาจารย์ว่าไง
มันไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าผู้ที่เป็นหมอดู แล้วก็ผู้ที่ไปดูหมอเนี่ยผู้ที่ให้หมอดูทายทักให้เนี่ย ฮารามทั้งคู่เลย เพราะถือว่าผู้นั้น ไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในองค์อัลลอฮ์
ยิ่งเดือนเนี่ยเป็นเดือนรอมาดอนด้วยนะไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย
ไม่ว่าจะเดือนไหนๆก็ไม่ได้ทั้งนั้น ยิ่งเดือนนี้ด้วยแล้วนะยิ่งเป็นเดือนรอมาดอนเป็นเดือนที่จะต้องมีการหมั่นทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วก็การที่ มีนักซะแฮดหมายถึงว่ามีพวกหมอดู แล้วก็คนที่ไปทำการดูหมอเนี่ย ดูอาของเขาทั้งสองนี่จะไม่ถูกตอบรับ เป็นเดือนที่เขาควรจะทำอามัลอิบาดะห์เชื่อมั่นศรัทธาต่ออัลลอฮ์ให้มากในเดือนนี้
ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็คงจะต้องช่วยกันขอดุอาแล้วนะ ให้อะไรอะไรมันดีขึ้น
ดีเหมือนกันผมว่าดีเหมือนกัน
พ่อเดินไปไหนกันหรอ
ก็เดินไปเรียนหนังสืออะลูก หนูยังอยากไปเรียนกับเขาไหมลูก
อยากจ้ะ
พอดีเลยป๋าซื้อผ้าคลุมหัวมาให้เนี่ยไหนลองใส่ดิ สวยไหม ดีมี่ ป้าจะพาลูกมาเรียนที่นี่นะเรียนศาสนาที่นี่นะ
ค่ะ
สลามอะลัยกุม